ของฝากจากสูจิบัตรเสียงเขียนโดยศาสนาจารย์สมเกียรติ กิตติพงศ์ตอน ออนไลน์กับเบื้องบน พระองค์ตรัสคำอุปมาเรื่องหนึ่งให้เขาฟัง เพื่อสอนว่าคนทั้งหลายควรอธิษฐานเสมอไม่อ่อนละอาใจ จากพระธรรมลูกาบทที่ 18 ข้อที่ 1 จงร้องทูลเราในวันทุกข์ จงร้องทูลเราในวันทุกข์ยากลำบาก เราจะช่วยกู้เจ้า และเจ้าจะถวายพระสิริแก่เรา จากพระธรรมสุภาษิตบทที่ 50 ข้อที่ 15 คนสูงอายุขี้ลืม เวลาจะออกจากบ้านวันนี้สิ่งที่ผมต้องไม่ลืม พกติดตัวไป มี 1 แว่นตา 2 กระเป๋าสตางค์ 3 แมส 4 มือถือ สำหรับผมวันนี้นะขาด 4 อย่างนี้ไม่ได้ ไม่มีแว่นตาก็อ่านหนังสือลำบาก ไม่มีกระเป๋าสตางค์ ไม่มีบัตร ATM จ่ายเงินลำบากหน่อย ตอนนี้จ่ายเงินกับมือถือได้หลายห้าง และกดเงินจากตู้แบบไม่ใช้บัตร ATM ได้แล้ว ไม่ใส่แมสนี่นอกจากไม่ปลอดภัยจากโอมิครอนแล้ว สังคมไทยวันนี้ยังรังเกียจด้วย ส่วนมือถือไม่พกไปน่ะโดดเดี่ยวแท้ เพราะใครก็ติดต่อไม่ได้ และผมก็ติดต่อใครไม่ได้เสียด้วย ผมเคยขับรถบนถนนพัฒนาการ เกิดไฟช็อต ลุกเป็นเปลวเพลิงควันโขมง ผมชวนลูกภรรยาออกจากรถไปยืนอยู่ห่างๆพอประมาณ เด็กปั๊มเอาถังดับเพลิงมาช่วย คนมาช่วย ตำรวจมาช่วย จส.ร้อยออกข่าว ผมมีมือถือ โทรหาคุณประเสริฐ ตันติพันธ์ ครู่เดียวเขามาถึงจัดการแทนผมหมดทุกอย่าง วันนี้คนไทยเราแทบขาดมือถือไม่ได้ เพราะเราพกมือถือเท่ากับเรามีลิงก์สื่อสารกับคนอื่นได้ แต่ผมจะบอกให้มีลิงก์อีกอันหนึ่ง ที่พระเยซูแนะนำเราคือออนไลน์ถึงพระบิดา คนทั้งหลายควรอธิษฐานเสมอ เปาโลว่าจงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ จากพระธรรม1เทสะโลนิกาบทที่ 5 ข้อที่ 17 เสมอแปลว่าตลอดเวลา การพึ่งพาพระเจ้าเป็นเรื่องสากล โดยสัญชาตญาณไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม เวลาเราจนแต้มถึงทางตันเดินไม่ถูก ไปไม่เป็น เราจะร้องเรียกสวรรค์ช่วย ผู้เชื่อรู้เรื่องนี้ดี ทั้งเชื่อด้วยว่าพระเจ้าทรงสามารถช่วยเรายามคับขันได้ ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าไม่ได้เลย เพราะผู้ที่มาเข้าเฝ้าพระเจ้าได้นั้น ต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนม์อยู่ และทรงพระชนม์เป็นผู้ประทานบำเหน็จแก่ทุกคนที่แสวงหาพระองค์ จากพระธรรมฮีบรูบทที่ 11 ข้อที่ 6 ประการที่ 1 อธิษฐานสม่ำเสมอ เปิดประตูพระเจ้าช่วยเรา ตอนที่ไฟลุกที่รถผม ทำไมผมโทรหาคุณประเสริฐ เพราะผมรู้ว่าเขาเก่งเรื่องนี้ เขาเต็มใจ เขาช่วยผมได้ เหตุที่เราอธิษฐานถึงพระองค์ ก็เพราะเรารู้ว่าพระองค์ทรงฤทธิ์ยิ่งใหญ่สามารถช่วยได้ ทั้งเต็มพระทัยเหลือล้น พระเยซูตรัสว่าจงขอแล้วจะได้ เพราะทุกคนที่ขอก็จะได้ คนที่เป็นพ่อลูกขอไข่จะเอาแมงป่องให้ลูกหรือ ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระบิดาในสวรรค์จะประทานสิ่งดีแก่เรา ผู้ขอต่อพระองค์ จากพระธรรมลูกาบทที่ 11 ข้อที่ 9 ถึง 13 ปกติพระองค์ไม่ได้ช่วยคนนั้นคนนี้โดยที่เขาไม่ได้ร้องขอ หรือไม่อธิษฐาน เพราะถ้าพระองค์ทำให้บางคน โดยที่เขาไม่ได้ร้องขอ ก็ต้องถามว่าทำไมพระองค์ทรงเลือกช่วยเฉพาะบางคน เช่นช่วยนายกนายขอ แต่ไม่ได้ช่วยนายคอกับนายงอ ครับ การที่ไม่ช่วยเสมอกันหมด เหมือนฝนตกไม่ทั่วฟ้าช่วยบางคนไม่ช่วยบางคนเช่นนี้ ก็จะเป็นการเลือกที่รักมักที่ชัง ซึ่งพระเจ้าผู้ทรงยุติธรรมไม่เป็นเช่นนั้นอยู่แล้ว จากพระธรรมโรมบทที่ 2 ข้อที่ 11 ดังนั้นพระองค์จะไปช่วยอะไร คนนั้นคนนี้สุ่มเอาตามพระทัยไม่ได้ แต่เมื่อมีคนร้องขอ คนอธิษฐาน พระองค์ก็สามารถช่วยเขาได้อย่างยุติธรรมทันที ถามว่าทำไมช่วยนายก ก็เพราะนายกร้องขอมาไง ถามว่าทำไมไม่ช่วยนายคอ ก็ตอบได้ง่ายมาก เพราะนายคอไม่ขอ ถ้าถามว่าทำไมเขาไม่ขอ ผมอาจตอบให้ก็ได้ เขาอาจจะไม่ศรัทธายังไงล่ะ หรือเพราะความหยิ่งทะนงว่าไม่เห็นต้องพึ่งพระเจ้าก็แค่นั้น เห็นชัดนะครับว่าการอธิษฐานร้องขอพระเจ้าจำเป็นแค่ไหน เป็นการเปิดประตูให้พระเจ้าทำการได้อย่างชอบธรรม ประการที่สอง อธิษฐานสม่ำเสมอมากกว่าการตั้งเวลาไว้ การตั้งเวลาเฝ้าเดี่ยวแต่ละวันเป็นการดี ที่พระเยซูทรงทำเป็นแบบอย่างด้วย ครั้นเวลาเช้ามืด พระองค์ทรงลุกขึ้นเสด็จออกไปยังที่เปลี่ยวและทรงอธิษฐานที่นั่น จากพระธรรมมาระโกบทที่ 1 ข้อที่ 35 เปโตรขึ้นไปเดินดาดฟ้าตอนเที่ยงวัน อธิษฐาน จากพระธรรมกิจการบทที่ 10 ข้อที่ 9 ดาเนียลขึ้นไปชั้นบน เปิดหน้าต่าง หันไปหากรุงเยรูซาเล็ม อธิษฐาน จากพระธรรมดาเนียลบทที่ 6 ข้อที่ 10 แต่การอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอมันมากกว่านั้น เราไม่จำกัดด้วยชั่วโมงเวลา เราอธิษฐานเมื่อจะขับรถออกจากบ้าน เมื่ออยู่ในตลาด เมื่ออยู่หน้าชั้นเรียน เมื่ออยู่ที่โต๊ะอาหาร เมื่อจะเข้านอน เมื่อจะลุกจากเตียง เราอธิษฐานตลอดจนบางคนเปรียบเทียบเหมือนกับการหายใจ เราหายใจทุกเมื่อเชื่อวัน ไม่หายใจก็สิ้นลม เราคิดถึงพระองค์ทุกวันเวลา ไม่เฉพาะเช้าวันอาทิตย์ แต่คุยกับพระองค์ทุกวัน ใกล้ชิดเหมือนใช้มือถือคุยกับพระองค์ ประการที่ 3 อธิษฐานสม่ำเสมอ ทำได้เพราะความรัก ถ้าไม่รักก็ทำไม่ได้ เราอาจไปโบสถ์อยู่ในห้องประชุม เพราะเป็นกิจวัตรประจำสัปดาห์ หรือเฝ้าเดี่ยวประจำวัน การร้องทูลพระองค์สม่ำเสมอเรื่องเป็นความสุข ไม่รักก็ทำไม่ได้ คนเรารักกันย่อมอยากพูดคุยทุกเวลา คุยทุกเรื่องคุยได้เสมอ ในโลกนี้คนอาจไม่พร้อมคุยกับเราตลอดเวลา แต่พระเจ้าไม่ใช่ พระองค์ทรงปรารถนาและมีความสุข เมื่อเราได้สนทนากับพระองค์เพราะรักยังไงล่ะครับ เราอาจไม่สามารถคุยทุกเรื่องกับทุกคน เพราะเราไม่วางใจเขา เราระบายทุกสิ่งทุกอย่างกับพระเจ้าได้อย่างสบายใจ รับประกันว่าปลอดภัย เพราะพระเจ้ารักและเจตนาดีกับท่านถึงที่สุด ดาวิดรู้เคล็ดลับนี้ จึงเป็นนักระบายความทุกข์ใจให้พระเจ้าฟัง ทำแล้วดาวิดก็หายทุกข์และมีความเชื่อทวีขึ้นด้วย ประการที่ 4 อธิษฐานสม่ำเสมอเพราะพึ่งพระองค์ทุกกรณี ในทุกวันเราทำหลายสิ่ง ตั้งแต่สิ่งใหญ่ไปถึงเรื่องย่อยๆ ยิบจ้อย บางเรื่องเราคิดว่าเราต้องทูลขอ แต่บางเรื่องเราคิดว่าเราไม่ต้องการรบกวนพระองค์ ถ้าพระเยซูไม่ได้สอนและทำแบบผมก็คิดอย่างนั้น แต่ พอพระองค์ใช้คำว่าอธิษฐานเสมอ ภาษาอังกฤษ เขาว่า praying always ซึ่งต่างจาก praying frequently frequently แปลว่าเป็นบางครั้งบางคราว แต่ always แปลว่าตลอดเวลา ต่อเนื่องกันไปไม่ขาด นั่นแปลว่าทำอะไรก็ร้องทูลพระเจ้า บอกว่าพระองค์ภรรยาผมหาเวลาจอดรถที่ห้างก็อธิษฐาน จะหารถเข็นก็อธิษฐาน จะคุยกับน้องก็อธิษฐาน จะฉีดวัคซีนก็อธิษฐาน ฉีดเสร็จก็อธิษฐาน ครับ พระองค์สามารถชี้นำหนุนใจ สอนและตอบคำ ร้องทูลของเราได้อย่างดีทุกครั้ง ประการที่ 5 อธิษฐานสม่ำเสมอ โดยเฉพาะเมื่อพบวิกฤต จงร้องทูลเราในวันทุกข์ยากลำบาก เราจะช่วยกู้เจ้าและเจ้าจะถวายพระเกียรติสิริแก่เรา สดุดีบทที่ 50 ข้อที่ 15 วิกฤตไม่ได้เป็นอะไรที่เราทราบล่วงหน้า ไม่ได้เกิดกับเราทุกวัน พระเจ้ายอมให้เราประสบเป็นครั้งคราว นับตั้งแต่เรื่องสุขภาพ การเงิน การเข้าใจผิด การถูกทดลอง การข่มเหง โพยภัยต่างๆ ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่มันเกิดขึ้นได้เสมอแต่ละวัน เรื่องอย่างนี้เข้ามากระทบเราเมื่อพบแล้ว และไม่มีเวลารอพบพระองค์ ในเวลาเฝ้าเดี่ยวหรอก ช้าไป เราต้องการพระองค์ณวินาทีนั้นเลย หลายปีมาแล้ว ผมได้รับเชิญไปแบ่งปันที่โบสถ์สะพานเหลือง ผมออกจากบ้านก่อนเวลา 2 ทุ่ม แต่พอ ไปถึงคลองเตยรถติด นิ่งสนิทเป็นชั่วโมง ไม่ขยับเขยื้อนเลย สมัยนั้นไม่มีมือถือผมติดต่อใครไม่ได้ เหลือแต่ออนไลน์กับพระเยซูอย่างเดียว ผมเคยต่อเครื่องบินจากบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมไปเจนีวา สนามบินเป็นปีกสองฝั่งมีเกตต่างๆตลอดทาง ผมไปผิดเกตคนละปีกกัน กับที่จะขึ้นเครื่องในเวลาจำกัดผมวิ่งกระหืดกระหอบลากกระเป๋าใบหนึ่งด้วย กลับไปอีกฝั่งวิ่งไปก็ร้องเรียกพระเยซูไป และคราวนั้นเป็นครั้งแรกที่ผมขึ้นเครื่องบินครับ พระเจ้า ช่วยผมอย่างอัศจรรย์ ประการที่ 6 อธิษฐานอย่างสม่ำเสมอเป็นความสุข เป็นพลังยิ่งใหญ่ พระเยซูเปรียบเทียบเรากับกิ่ง และมีพระองค์เป็นต้น กิ่งรับน้ำเลี้ยงมาจากต้น ก็นำชีวิตใบเขียวขจี มีความสดชื่น มีดอกผล ให้การสนิทสนมกับพระองค์ ผู้เป็น พระเจ้าผู้ทรงมีอิทธิฤทธิ์ ผู้ทรงเปี่ยมไปด้วยความรักพระเมตตา พระปัญญา ทำให้เรามีพลัง สดชื่นเปล่งปลั่ง มีความสุข มีความยินดี ทั้งเกิดผลในชีวิตของเรา เราจะรักสงบ ชื่นบานอดทน คิดสิ่งดีๆออกเยอะแยะ อย่างอัศจรรย์ที่สุด พระเจ้าให้เราใช้ชีวิตช่วยคน เราจะช่วยคนอื่นด้วยรัก เพราะเรารับความรักจากพระองค์ เมื่อพระเจ้าสร้างอาดัมเอวาในสวนเอเดน พระองค์ทรงปรารถนาผูกพันกับคนทั้งสอง สนทนาพูดคุย ทำงานร่วมกัน แต่บาปปิดกั้น ความสัมพันธ์ไปอย่างน่าเสียดาย เมื่อพระเจ้านำเรากลับมาการติดสนิทใกล้ชิดกับพระองค์ไม่เพียงช่วยให้เรารับพลังเท่านั้น ยังนำความสุขมาสู่พระทัยของพระองค์ด้วย อธิษฐานสม่ำเสมอคือคำตอบครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพร สวัสดีครับ